สวัสดีจ้า เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สุผู้สุคน สวัสดีพี่น้องทุกๆคนที่คิดฮอดคิดถึง ยายนงพามาเบิ่งมีดค่ะมื้อนี้ ยายนงขายมีด ก็พามาเบิ่งมีดคือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้ นี่ มื้อนี้พามาเบิ่งมีดขอกับมีดบังตอค่ะ นี่ยายนงพามาเบิ่งมีดขอกับมีดบังตอ มีดขอนี่สวยมากๆเลยค่ะ เพิ่นมักทรงนี้นะคะ นี่ อันนี้มีดขอ นี่ค่ะ มีดขอเพิ่นชอบทรงแบบนี้แหละค่ะ เพิ่นเอารูปมาให้เบิ่งว่าให้ตีทรงนี้ให้แน่ยายว่าซั่น ยายนงก็จัดให้เลยค่ะ นี่ มีดขอขัดขาวเต็มใบ เนี่ยค่ะ มีดขอนี่ 3 คูณ 16 นิ้ว 3 คูณ 16 นิ้ว ราคา 400 บาท ราคา 400 บาทค่ะ วัดจากปลายสุดบ้องมีดเด้อค่ะ 16 นิ้ว วัดจากปลายมีดสุดบ้องมีดเลยค่ะ ยายนงชอบวัดแบบนี้เนาะ มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งสันค่ะ สันหนา 6 มิล นี่ สันหนา 6 มิล มีดขออันนี้เพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่งค่ะ ว่าให้ตีแบบนี้ตามรูปแบบนี้ ยายนงก็จัดให้ค่ะ อันนี้ให้ตีทรงนี้ไหมคะ มีดขอทรงนี้ นี่ค่ะ มีดขอสวยมากๆเลยค่ะ ขัดขาวเต็มใบ นี่ค่ะ มีดขอด้ามบ้องนะ เพิ่นเอารูปมาให้เบิ่ง ส่งรูปมาให้เบิ่งว่าตีแบบนี้ ยายนงก็จัดให้เลยค่ะ นี่ราคา 400 บาท 16 นิ้ว คือวัดจากปลายมีดสุดด้ามมีด ราคาถูกๆ ราคาหลักร้อยเด้อค่ะ อันต่อมา มาเบิ่งมีดบังตอ อันนี้มีดบังตอ 3.5 คูณ 8 นิ้ว ราคา 400 บาท 3.5 คูณ 8 นิ้ว ราคา 400 บาท ด้ามบ้องค่ะ นี่ด้ามบ้อง นี่ลูกค้าเพิ่นว่าเฮ็ดด้ามบ้องให้แน่ มีดบังตอก็มีทั้งด้ามบ้องด้ามกันเนาะค่ะ นี่ นี่ นี่เบิ่ง ยายนงจะเอาไอ้เบิ่งค่ะ เบิ่งสัน สัน 4 ถึง 5 มิลเนี่ยค่ะ นี่เบิ่ง ลุยลงไปได้เลยค่ะ เอาเบิ่งทุกทางนะคะ ยายนงให้เบิ่งทุกทาง อันนี้ขัดครึ่งใบ มีดบังตอ อันนี้ขัดครึ่งใบ ลูกค้าเพิ่นว่าให้เฮ็ดด้ามบ้อง เพิ่นบ่ชอบด้ามกันเนาะ ด้ามกันคือด้ามไม้นะคะ เพิ่นว่าอันนี้ใส่ถนัด ยายเฮ็ดให้แหน่ ยายนงก็จัดให้เลยค่ะ มีดบังตออันนี้ ราคา 400 บาทเด้อค่ะ พี่น้องเห็นแล้วสนใจก็โทรมาหาตาแว่นได้ 093-496-3852 นี่ค่ะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เด้อจ้ะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ มักมีดแบบใดก็ส่งมาให้ยายนงเบิ่งได้ค่ะ ว่าส่งมาว่าเอาทรงนี้เด้อยาย เอาแบบนี้ ส่งมาได้เลยค่ะ ว่าเอาแบบนี้ ทรงนี้ ยายนงตีตามสั่งนะคะ ยายนงตีตามสั่งค่ะ ตีตามสั่ง ส่งมาแบบใดยายนงก็ตีให้ได้ค่ะ ขอให้บอกว่าสิเอาทรงนี้ ทรงนี้ เอายาวเท่านั้นเท่านี้ เอาด้ามบ้องด้ามกัน ขอให้บอก ยายนงจัดให้ค่ะ นี่ค่ะ สวยสวย ยายนงทำจากเหล็กแหนบเด้อค่ะ ทุกชิ้นงานทุกอย่างเฮ็ดจากเหล็กแหนบ นอกจากจะสั่งว่าเอาเหล็กอื่นน่ะ นอกจากจะสั่งว่าเอาเหล็กตะไบ เอาบาเลื่อย เอาหยังเสียน่ะ ยายนงถึงจะจัดให้ ปกติยายนงเฮ็ดเหล็กแหนบหมดนะ นอกจากจะสั่งแนวอื่น มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อ สวัสดีจ้า